สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูนันทนาจาก website นานาไบโอนะคะ กับการเฉลยข้อสอบ O-net ชีววิทยาปี 2563 นะคะ ตอนนี้คุณครูก็เฉลยมาถึงข้อคำถามข้อที่ 9 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อที่ 9 เขาถามเกี่ยวกับอะไรนะคะ ข้อที่ 9 ถามว่า ผีเสื้อชนิดหนึ่ง มีวงจรชีวิตประมาณ 25 วันในธรรมชาติ สามารถพบผีเสื้อชนิดนี้ได้ 3 สี ได้แก่ สีขาว สีเทา และสีดำ ซึ่งลักษณะสีของผีเสื้อจะถูกควบคุมด้วยแอลลีน W1 และ W2 โดยจีโนไทป์ของผีเสื้อแต่ละสีแสดงดังตารางนะคะ สีของผีเสื้อสีขาวนะคะ ถูกควบคุมด้วยจีโนไทป์ W1 W1 แสดงว่าสีขาวเนี่ยเป็นพันธุ์แท้นะคะ สีดำถูกควบคุมโดย W2 W2 สีดำก็เป็น พันธุ์แท้ นะคะ ส่วนสีเทาถูกควบคุมด้วยยีน W1 และ W2 แสดงว่าสีเทาเนี่ย เป็นพันทาง โดยภาพรวมนะคะ ลักษณะสีของผีเสื้อเป็น ลักษณะ เด่นแบบไม่สมบูรณ์นะคะ หรือว่าที่เรียกว่า incomplete dominant นะคะ เขามีข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่า จากการสำรวจนะคะ จากการสำรวจประชากรผีเสื้อชนิดนี้ ในชุมชนแห่งหนึ่งที่มีต้นไม้เปลือกสีอ่อน จำนวนมาก พบว่ามีผีเสื้อสีขาวจำนวนมาก โดยไม่พบผีเสื้อสีอื่นเลย แต่ในช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาพบว่า ประชากรผีเสื้อในชุมชนนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยในช่วงที่ 1 พบผีเสื้อสีดำจำนวนหนึ่ง ซึ่งอพยพเข้ามาจากชุมชนใกล้เคียง และช่วงที่ 2 พบผีเสื้อสีขาวจำนวนมาก สีดำเล็กน้อย และพบมีผีเสื้อสีเทาเกิดขึ้นเล็กน้อย ส่วนในช่วงที่ 3 นะคะ ส่วนในช่วงที่ 3 พบว่าผีเสื้อสีดำและสีเทาค่อยๆลดลง จนชุมชนแห่งนี้มีเพียงผีเสื้อสีขาวเช่นเดิม นะคะ ข้อคำถามเขาถามว่า จากข้อมูล ข้อใด คือ เหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุด ที่ทำให้ ผีเสื้อ สีดำและสีเทาลดจำนวนลงในช่วง ที่3นะคะ ข้อคำถาม ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ วิวัฒนาการนะคะ ซึ่ง ก็จะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะคะ ที่กล่าวไว้ว่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่แตกต่างกันนะคะลักษณะที่แตกต่างกันของสิ่งมีชีวิตจะมีผลต่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ แตกต่างกัน นะคะ โดยการอยู่รอดจะเป็นผลมาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ นะคะลักษณะใดที่สอดคล้องและเหมาะสมกับธรรมชาติก็จะสามารถอยู่รอด และสืบพันธุ์ และสามารถเพิ่มจำนวนลูกหลานได้นะคะและก็จะส่งผลให้ยีนที่ควบคุมลักษณะดังกล่าวเพิ่มขึ้น ในประชากร อย่างเช่น ถ้าสมมติว่า ผีเสื้อสีขาวเพิ่มจำนวน ก็แสดงว่ายีน W1 เพิ่มขึ้นในกลุ่มของประชากร นะคะ ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงใน3ช่วง ที่เกิดขึ้นก็คือช่วงที่1กับช่วงที่2และช่วงที่3นะคะ เป็นผลมาจาก สภาพแวดล้อม นะคะคือชุมชนแห่งนี้นะคะมีต้นไม้ที่ มีเปลือกสีอ่อน ซึ่ง ผีเสื้อนะคะถ้า ไป ปกติเขาก็จะไปเกาะตาม ต้นไม้ นะคะ ถ้าผีเสื้อชนิดใดมีสีเข้ม นะคะก็จะมีโอกาสที่ จะถูกล่าหรือถูกจับกินได้ง่าย นะคะดังนั้นแม้ว่าในช่วงที่1จะพบการอพยพเข้ามาของผีเสื้อสีดำ นะคะและช่วงที่2เนี่ยพบว่า สีขาวกับสีดำมีการ สืบพันธุ์เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าเกิดผีเสื้อสีเทาเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามผีเสื้อสีดำและสีเทาก็ไม่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดกับ สิ่งแวดล้อมบริเวณนี้ได้เพราะสิ่งแวดล้อมในบริเวณนี้นะคะ มี ต้นไม้เปลือกสีอ่อนเมื่อใดก็ตามที่ผีเสื้อสีดำสีเทาไปเกาะ ผู้ล่านะคะก็จะเห็นผีเสื้อ2ชนิดนี้ได้ชัดเจน นะคะผีเสื้อ2ชนิดนี้ก็จะถูกจับกิน นะคะเป็นผลให้ ประชากรผีเสื้อ2ชนิดนี้ลดลง นะคะแล้วก็ส่งผลส่งเอฟเฟกต์ต่อเนื่อง มาจนกระทั่งว่า ลดจำนวนลงจนเหลือเพียง ผีเสื้อสีขาวเช่นเดิม นะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ต่อในส่วนของ ตัวเลือก ค่ะเดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ ตัวเลือกนะคะ ทวนคำถามนะคะ จากข้อมูลข้อใดคือเหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้ผีเสื้อสีดำและผีเสื้อสีเทาลดจำนวนลงในช่วงที่3นะคะ ตัวเลือกที่1เขาบอกว่า ผีเสื้อสีเทาและสีดำมีวงจรชีวิต สั้นกว่าผีเสื้อสีขาวตัวนี้ไม่มีในข้อมูลนะคะแต่ โดยภาพรวมผีเสื้อทั้ง3ชนิดนี้นะคะเป็นสปีชีส์เดียวกันเพราะสามารถผสมพันธุ์กันได้นะคะไม่น่าจะใช่ตัวนี้ นะคะ ข้อนี้ จึงผิด นะคะส่วนข้อที่2เขาบอกว่าการผสมพันธุ์ระหว่างผีเสื้อสีดำและ ผีเสื้อสีขาวเพิ่มมากขึ้นตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าในระยะที่2นะคะผีเสื้อสีดำเนี่ย ลดจำนวนลง นะคะผีเสื้อสีดำลดจำนวนลง นะคะดังนั้นโอกาสที่ผีเสื้อสีขาวและสีดำจะผสมพันธุ์กัน น่าจะมีโอกาสน้อยลงนะคะดังนั้นข้อ2ก็น่าจะผิดนะคะ ส่วนข้อ3เขาบอกว่า แอลลีน W2 มีโอกาสเพิ่มจำนวนในกลุ่มประชากรนี้มากกว่าแอลลีน W1 แอลลีน W2 เนี่ยควบคุมทำให้เกิด ผีเสื้อ สีดำส่วน W2 นะคะW1 นะ ควบคุมทำให้เกิดผีเสื้อ สีขาวนะคะ ซึ่งใน ข้อคำถามนี้นะคะเขากล่าวว่าสีดำและสีเทามีจำนวน ลดลงดังนั้นอัลลีน W2 จึง ไม่ได้มีโอกาสเพิ่มจำนวนมากกว่า W1 นะมีโอกาสลดจำนวนด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้น ข้อที่ 3 ก็ผิดนะคะส่วนข้อที่ 4 เขากล่าวว่า ผีเสื้อสีดำ และสีเทาพรางตัวได้ไม่ดีในสิ่งแวดล้อมนี้จึงถูกล่าได้มากกว่าข้อนี้น่าจะใช่มากที่สุดเพราะว่า ในสิ่งแวดล้อมนี้เนี่ยมีลักษณะสำคัญก็คือมีต้นไม้ที่ มีเปลือกสีขาวหรือว่าเปลือกสีอ่อนนะคะดังนั้นพวกนี้จะพรางตัวไม่ดีก็คือไปเกาะที่ ต้นไม้พวกนี้ผู้ล่าก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะคะส่วนข้อที่5นะคะ เขาบอกว่า ผีเสื้อสีเทา นะคะที่เกิดจากการผสมพันธุ์ของผีเสื้อสีขาวและสีดำเป็นหมันตัวนี้ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันนะคะดังนั้นข้อนี้ก็น่าจะผิดนะคะ ดังนั้นข้อที่9จากข้อมูลนะคะ ข้อใด คือเหตุผลที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้ผีเสื้อสีดำและผีเสื้อสีเทา ลดจำนวนลงในช่วงที่3นะคะที่เป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นข้อที่ 4นะคะเพราะว่าผีเสื้อสีดำและสีเทาพรางตัวได้ไม่ดีในสิ่งแวดล้อม นะคะจึงถูกล่าได้มากกว่า นะคะ ดังนั้น ข้อสอบข้อที่9นะคะตัวเลือกที่ถูกนะคะก็คือ ข้อ4นะคะ โอเคค่ะนะคะก็หวังว่านักเรียนจะกลับไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของ ความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ วิวัฒนาการนะคะก็จะทำให้ เข้าใจนะคะในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคุณครูก็ขอจบการเฉลยข้อสอบในข้อที่9ไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ